ชวนไปเที่ยวตลาดเมืองใหม่นะคะ ไปดูคนสวยพิฆาต
ปราจีนบุรี
ทำปลานะคะ
ปราจีนบุรีปราจีนบุรี
แบบโชะเชะโชะเชะเลยนะคะ หน้าตาก็สวยสวย แต่ มือไวจังเลยนะคะ แต่ละคนเนี่ย มือพิฆาตทั้งนั้นเลยนะคะ มีดในมือสับโชะเชะโชะเชะ ว่องไวไวว่องกันทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวตามไปชมเลยนะคะ โดยเฉพาะ มือขอดเกล็ดก็ซึ้งจังเลยตา มือสับนั้นไม่ต้องบอกเลยนะคะ สวยหยดย้อยเลย ดูนะคะ ดูมือสับนะคะ เขาเรียกว่าสวยพิฆาตจริงๆเลยนะคะ ไวๆนะคะ สับปลายังกับสับไก่เลยนะคะ สวยก็สวย งานก็เก่งด้วยนะคะ ไวๆดูนะคะ
โอเค